ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ moonzj นะคะ วันนี้ก็อยู่กับจอยอีกเช่นเคยค่ะ กับ map ของอ่า Cinema Experience นะคะ ในเกม Roblox นั่นเองค่ะทุกคนวู้ วันนี้ก็ไม่ได้เห็นเจ้าผีดุกดุยอยู่ข้างล่างนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งสองนาทีแล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เสียงรถนั้นค่อนข้างที่จะน้อยมากๆค่ะทุกคน เอาละค่ะทุกคน ถ้าทุกคนนะคะอยากรู้ว่าเรื่องราวต่อไปนี้เป็นไงแล้วก็เราไปรับชมพร้อมกันค่ะทุกคน let's go เออ คืนแรกนะคะทุกคน วันนี้เราโซโล่กันเลย เขาบอกนะคะว่าให้รอลูกค้ามาถึง อุ๊ย เก็บได้ไหม อุ๊ย ต้องเสียตังค์อ่ะ ทำไมต้องเสียตังค์ด้วยอ่ะ อยากได้ อุ๊ย ปืน ไรเฟิล มีกล้วยด้วย อุ๊ย อุ๊ย สวัสดีค่ะ
Can I have candy, please?
แล้วเขาต้องการ candy ใช่ไหมคะ candy อันนี้โค้ก อ๋อ นี่ไง candy อ่า candy นี่ค่ะ คุณลูกค้า อืบ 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 いらっしゃいませ เอ่อ 감사합니다 เข้าไปห้องน้ำเหรอ แอบดูได้ไหม แอบดู แอบดู แอบ ไม่ ไม่เห็นเลย อุ้ย ลูกค้ามา ลูกค้ามา อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ ต้องการโซดาได้เลยค่ะ สักครู่นะคะ โซดา อันนี้หรือเปล่า อ๋อ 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 ทำไมขึ้นล่ะ โซดา โคมไฟ อ้าว นี่มันกาแฟ ไม่ใช่โซดาซะหน่อย อ่ะ โซดาค่ะ ฮัลโหลมิดา 안녕하세요 โซดา โซดา 이거는 소다입니다. 감사합니다. เออ 감사합니다. Thanks. เอ้ย โรงหนังเรามันปังปุริเย่มากนะ เพราะว่าเมืองนี้เนี่ยมันเป็นเมืองที่เรานั้น
Can I have candy, please?
Yes okay yes candy ได้ค่ะ คือเมืองของเราเนี่ยเป็นเมืองที่ชื่อว่า เอ่อ ชื่อ ชื่อเมืองว่า บิเวลาเกส นะคะทุกคน เอ่อ เขาบอกนะคะว่าให้นำขยะเนี่ยไปทิ้งด้านนอกอาคารนะคะ ขยะนี่เหรอ อ่า นำขยะออกมา โอเค ไปทิ้งที่ด้านนอกนะคะ นี่เป็น อุ๊ย น่ารักมากอะ สีสันน่ารักมาก ฝั่งนู้น ไปฝั่งไหนก็ได้ค่ะ ไป ข้างหลังเหรอคะ ใช่ไหม ตรงไหนวะ <laughs> เอ้ย ใช่จริงด้วย <laughs> ต้องเข้าไปฝั่งไหน ต้องเข้าไปข้างไหน หลงทางเฉยเลย เสียประตูได้ก่อนนะ เสียประตูนี่ก็แบบ ไม่เกรงใจใคร นี่เลย อ่ะ ทิ้ง เขาบอกว่ารอลูกค้านะคะ ให้มาหาเขามากขึ้นนั่นเอง เอ้ย เยอะอยู่แล้วค่ะ เมือง เมืองชื่ออะไรวะ ดูซิ เอ้ย อยากรู้ว่า เออ มีหนังอะไรฉายบ้าง เอ้ย หนังกำนัน from the director of แป๊บนึง of U E แล้วก็ The Robust แล้วก็หนัง Roblox เอ้ย ไม่ได้มีหนังผีไง จริงๆแล้วอะต้องการอะไรจ๊ะ ต้องการขนม อันนี้จ้า I want to give you ขนม Thank you, thank you very much. Bye bye. คำสัปดาห์ รีบประตูปิดนะ ปัง ปัง โอ้โห เสียงมันแบบ โอเค It's a cowboy popcorn คำสัปดาห์ popcorn ค่ะ ต้องซ่อมเครื่องป๊อปคอร์นนะคะ พังเฉยเลย อ่ะ ซ่อม ซ่อมเครื่อง อย่าพังได้ไหมล่ะ วิคืนแรกเราผ่านไปได้อย่างสะดวกสบายโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องรับลูกค้าอย่างดีนะคะ คืนที่สอง เขาบอกแล้วค่ะว่ารอ รออีกแล้วนะคะ เฮ้ย ลูกค้ามาแล้ว ลูกค้าประจำ สีเดิมสีเดียวที่ท่านรอคอย ตรงนี้เหรอ Candy Operate Candy อร่อยนะคะ Candy เนี้ย เฮ้ย What ไฟดับเฉยเลย โอ้ย ไฟมันจะมาดับอะไรป่านนี้อะ คนเราทำงานนิดๆหน่อยๆเนี่ยลูกค้ามาไม่มีใครรับลูกค้าอีก เออ แม่ นี่คือเครื่องซ่อมนะคะ ซ่อมแซมให้เรียบร้อย อึ๊บ อ่ะ เรียบร้อย ฮะ วิ่งทำไม เฮ้ย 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 ตัวอะไร เฮ้ย โอ้โห แม่งเอ้ย ไม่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 ทันทันวิ่ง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 วิ่ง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 ไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนอะไร โอ้โห ลูกค้ากดบ้างก็ได้นะ เหลืองเชียว แล้วคอมาหยิบได้ไหมมาเสียตังค์อีกแน่เลยคอน่ะ อยากได้มากเลยอะเอาไปทุบหัวคนที่ไล่เราเมื่อกี้มันจะเป็นตัวอะไรสักอย่างนะคะ แต่มันไม่สามารถมา อุ้ยนี่ไงขนมไปเลย หยิบผิดอะ อืม แต่ก็เอาเอาเอาที่หยิบผิดไปนะ thank you ขยะ ลูกค้าต้องการขนมนะคะ ได้เลยขนม เลย อยากลาออกค่ำคืนนี้เสร็จลาออกแล้ว ไล่ขนาดนั้นไม่อยู่หรอก กลัว โรคจิต โรคจิตใส่หน้ากากสีขาว เขาตามฉันมา ฉันจะออกจากเมืองแห่งนี้ คอยดูนะ โซดาโซดา เอาไปเลยค่ะโซดา ชอบอ้าวอันนี้เป็นลูกอมหรือเปล่า <laughs> มึนค่ะมึนเมื่อกี้โดนไล่เมื่อกี้โดนไล่แล้วมึนเลย นี่ไม้กวาด แล้วก็กวาดขยะ สิบสองที่เลยเหรอ เฮ้ย เอ้ย ทำไมมันกระพริบอ่ะ เนี่ย เฮ้ย บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วแน่ๆ โอ้ย เวลานี้เพื่อนก็ไม่อยู่ด้วยดิ ทำไมกระพริบไม่หยุดเลยอ่ะ มันเป็นเพราะ แล้วเราจะไม่อุ้ย อุ้ยลูกค้าไหม ลูกค้าไหม มันเก็บแล้วมันมาเรื่อยๆอ่ะ อุ้ยฉันไม่อยากหันหลังให้มันแน่เลย มันมาต้องมอง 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 ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเฮ้ย มันพอดหนังผีแท้เลยเนี่ย อยู่อย่างนี้เลย โอ้ย เก้าแล้วค่ะเก้าแล้ว ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำหญิงไม่มี เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ เอ้ย เอาดิ สิบแล้วค่ะ บริเวณระหว่างอาคารเหรอ ลูกค้าดูไหม ลูกค้าไปไหนหมดอ่ะ ฉันก็แค่ต้องหาขยะอีกสองที่อะนะ ห้องน้ำหรือเปล่า เฮ้ย อันนี้ อันนี้สีน้ำตาลเลยอะ อันนี้ไม่ใช่สีเหลืองละ แต่ยังไม่หลอกเราเท่าไหร่อุ๊ย ก็ตกใจดิก็อยู่คนเดียวเนี่ย <laughs> เล่นอยู่คนเดียวมาแบบนี้ก็ตกใจสิเธอ ตกใจตกใจไง แล้วก็จะไม่ ตอนนี้เหรอ ก็นึกว่าจะไม่มาประเด็นนะเอ้ยสองอันอยู่ไหน วิเจอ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  วิสองอันพอดีแล้วโหแม่งอยู่ตรงนี้ อ๊บ ชนมันทำไม อย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวมัน อย่าไปกลัวมันเสียงมันบิวว่าโอ้ย โอ้ยหัวใจจะวายตายไม่ลาออกอีกแล้วกูลาออกแล้วแบบนี้ ไม่เล่นอยู่คนเดียวมันน่ากลัว ใครนะคอมเมนต์ไม่กลัวไม่เห็นน่ากลัวเลยอะไรอย่างเงี้ยเล่นคนเดียว ลองเล่นคนเดียว นะ เล่นคนเดียวเล่นแบบ เวลาดึกๆเลยอันนี้คือตอนนี้คือเวลาตีหนึ่งยี่สิบเอ็ด เข้าใจปะเล่นอยู่คนเดียวค่ะ คิดว่าไม่กลัวเอ้ยเล่นคนเดียวไม่กลัวหรอกอือจะให้รู้ว่ากลัวจะตีตูด แป๊ะ เอาโซดาไม่แจกจ้าจ่ายด้วยขอทิปด้วยนะจ้าขอบคุณจ้า บ่อน้ำถู <laughs> คืออะไรวะ อ๋อเช็ดถูห้าอัน มาอีกแล้วแน่เลย ใช่ไหม ถ้ามาอีกแล้วก็ โอเค ถูหนึ่งอ่าอย่างนี้ทำแบบนี้ดีกว่า ถูสอง อ๋อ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 เอาใกล้ๆอ่ะถูสาม อันนี้โอเคที่ไม่ได้กวาดแล้วมันก็ไปเจออะไรที่มันน่ากลัวแบบนั้นไง เก็ตวะ เออมันก็ยังโอเคเอาจริงแบบเนี้ย เสียงจิ้งหรีดร้องอีกละ ถูกแล้ว เว้ย ตกใจเอ้ยอยู่ดีๆเดี๋ยวก็ร้องงงมากร้องทำไม ฉันอัดเกมอยู่นะ ไม่เป็นไรค่ะถือว่าเสริมบรรยากาศเอ้ยไม่เสริมบรรยากาศอีก เย้ยโยยาเอ้ยโซดา เชิญจ้า ขอบคุณนะจ๊ะ ใช้พวกคุณล่องหนอะไรมอนแน่เลยอะ เข้าไปดูโรงหนังนะแต่ว่าไม่อยู่เอ้ยลองลองตามไหมลองตามลองตามดูเอาอะไรจ้าเอาอะไร เอาขนม ได้ได้ได้ เอาไปเลยลองตามลูกค้าตามลูกค้าก่อน ลูกค้าหาย ตรวจสอบเสียงนั้นเพราะเห็นมันกระจกจะแตกใกล้กับเขาทางหลักเออเห็นเลยเห็นกับตาเลยไปดูได้เหรอ ตรวจสอบเสียงแล้วไงตัวแล้ว มีสี่สิบห้าวิเพื่อหลบหนี ค้นหารถของคุณ ชิปละ รถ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 เรา รถเราอยู่ไหน รถเรารถเรา นี่ไง ดีนะออกมาก่อน โอ้ยดีนะอืม นายมีสิทธิ์หลอกเรา การจบที่หลบหนี คุณหลบหนีแล้ว แต่ว่าต่อไปจะเป็นอย่างไร แสดงว่ามี Escape สองเหรอคะ มีจริงดิ Escape สองยังไม่มาใช่ไหม โอเคค่ะทุกคน โอ้โห อาหาวอาหาวเลยอาหาว เอาละค่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะกับเรื่องราวของ Cinema นะคะทุกคนเว้ยนายชวนเราทำไมเนี่ย ถ้าทุกคนชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคนถ้าทุกคนนะคะอยากเล่นแล้วก็เดี๋ยวจะจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะทุกคนเช่นเคยค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย